ผมกลับมาแล้วครับ แม่งร้อนชิบหายเลย มีอะไรเย็นๆให้ดื่มมั้งวะ ในที่สุดก็ได้กลับมาหย่อนตูดลงตรงนี้สักที กับเครื่อง Play สี่สุดที่รัก <laughs> แม่งเกมเยอะสัตว์เลือกเล่นอะไรดีวะ อันนี้กูโหลดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนละ เจ๋ง พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ไหนไหน ภาพโคตรสวยอ่ะ เจเด้แม่งยากจังวะ มีเฉลยให้ดูไหมวะเนี่ย อือหือ แม่สาวคนนี้ โคตรน่าเลย ไหนขอพี่ชมของน้องหน่อยสิ กูว่ามันต้องเป็นบั๊กแน่นอน เย็ดแม่งเล่นอย่างนี้นี่เอง โคตรง่าย มันกูละมึง ยาวไป ไม่ต้องทำงานทำการกันละ โอ้ย เมื่อย
เฮ้ยไอ้ทิดมึงโหลด Killzone มาเล่นกับกูหรือยังวะ
อะไรของมึงเนี่ย กูเพิ่งเข้าบ้านมาได้เมื่อกี้นี่เอง
รีบโหลดมาเล่นกับกูให้ไวเลยนะเชย
แม่ง กูกำลังเพลินเลย มาขัดจังหวะ เอ้า ไหน Killzone ใช่ปะซื้อให้แม่งก็ได้วะ เกมหนึ่งไม่ใช่ถูกถูก สิ้นเดือนแดกมาม่าอีกแล้ว เย็ดโหลดเร็วใช้ได้ ระหว่างรอกูขอไล่นี่ต่อแล้วกันกำลังมันเลย เอานี่ไปกิน เฮ้ย แม่คนสวยส่งข้อความมาหาเว้ย
เธอเล่นเกมเดียวกันกับฉันเลยนะพ่อรูปหล่อ
ไอ้ยะ อ้อยเข้าปากช้างเสร็จโจรละมึง แบบนี้ต้องจีบ ผมดูคลิปเฉลยของคุณด้วยครับคนสวย
ไอ้ทิดมึงโหลด Killzone เสร็จหรือยังวะ
เฮ้ย ใจเย็นดิวะ เอ้าโหลดเสร็จแล้วนี่หว่า รวดเร็วทันใจ เข้าไปแจมด้วยเลย เตรียมตัวโดนกูส่องกระบาลได้เลยมึง เชี่ย แม่งเก่งสัตว์ ตายห่า
ไอ้ทิดมึงบุกเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูช่วยมึงข้างหลังเอง
เชี่ยเอ้ย ให้กูไปตายชัด
ขอบใจว่ะเพื่อนกูได้จังหวะสองงามๆแล้วเจ๋งเดี๋ยวขออัพคลิปโชว์เลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
คลิปใหม่ของใครเอ่ย <laughs> อ่อน ฉันเห็นเธออัพคลิปดูท่าทางสนุกจังเลยนะ
เฮ้ย แม่คนสวยส่งข้อความมาหาเว้ย
แม่งโคตรมันอะ
สนุกมากเลยครับ
งั้นฉันขอแจมด้วยละกัน ฉันโหลดผ่านมือถือรอแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปเล่นที่บ้าน
เย็ด โอกาสได้เมียมาแล้วเว้ย แบบนี้ต้องจีบ มาสนุกด้วยกันที่ห้องผมไหมครับ
<laughs> ฝีมือกากยังกล้ามาชวนอีก ไม่นะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันอยากให้นายมาเล่นที่ห้องฉันแทน
เย็ด มาเล่น
เพลย์สี่
กันเถอะ